มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เศรษฐาย้ำชัดไม่แก้มหนึ่งหนึ่งสอง เดินหน้าเรื่องปากท้องประชาชนก่อน แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยนายเศรษฐาทวีสินกล่าวถึง กรณีที่หลายฝ่ายโดยเฉพาะที่สวออกมาแสดงความคิดเห็นว่าก่อนหน้านี้เคยเห็นข่าวและคลิปการให้สัมภาษณ์ของตนเองถึงจุดยืนในการแก้มหนึ่งหนึ่งสองว่ายังคงยืนยันเรื่องมหนึ่งหนึ่งสองต้องไม่อยู่กับพรรคการเมืองที่เสนอแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในวันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในครั้งถัดไป ไม่เช่นนั้นจะไม่ได้รับเสียงสนับสนุนจากสวและอีกหลายพรรคการเมือง โดยระบุว่าหากพรรคเพื่อไทยเสนอชื่อผมในวันโหวตนายกครั้งถัดไป แน่นอนต้องไม่มีแก้มหนึ่งหนึ่งสอง เพื่อไทยชัดเจนว่าจะไม่แก้ไข ไม่ยกเลิกอย่างแน่นอน นอกจากนั้นนายเศรษฐากล่าวว่าหากต้องการให้ประเทศเดินหน้าและก็จัดตั้งรัฐบาลใหม่ได้ ก็จำเป็นต้องถอดสลักและวางเรื่องมหนึ่งหนึ่งสองไว้ก่อน ในวันนี้เรื่องเศรษฐกิจและก็ปากท้องของพี่น้องประชาชนสำคัญที่สุด เรื่องใดที่ทำให้ประชาชนอิ่มท้อง และทำให้เศรษฐกิจนั้นดีขึ้นวันนี้ต้องทำก่อน เศรษฐาย้ำชัดไม่แก้มหนึ่งหนึ่งสอง เดินหน้าเรื่องปากท้องของประชาชนก่อนค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ